สรุปการเรียนหน่วยที่สาม พระเยซูเจ้ากับคนยากจน และหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ ข้อความเชื่อเกี่ยวกับพระนางมารี ในหน่วยที่สองนะครับ พระเยซูเจ้ากับคนยากจน กลุ่มที่พระเยซูเจ้าทรงให้ความสำคัญเป็นพิเศษ คนยากจนและผู้ด้อยโอกาส ผู้ป่วยด้วยโรคใดที่ทำให้ถูกสังคมแยกออก แต่พระเยซูเจ้ากลับแตะต้องและรักษาให้ นั่นก็คือกลุ่มคนที่เป็นโรคเรื้อน พระเยซูเจ้าทรงทำอย่างไรต่อหญิงที่ถูกกล่าวหาว่าผิดประเวณี คือการให้อภัยและเปิดโอกาสให้กลับใจ กลุ่มคริสตชนกลุ่มแรกแบ่งปันทรัพย์สินและอยู่ร่วมกันฉันพี่น้อง แสดงถึงหลักการใด แสดงถึงความรัก และการเอื้อเฟื้อแบ่งปันกัน สิ่งที่สะท้อนเด่นชัดที่สุดในการกระทำของพระเยซูเจ้าคือความเมตตาและการไม่แบ่งแยก พระเยซูเจ้าทรงใส่ใจกลุ่มคนที่สังคมไม่ให้ความสำคัญ ได้แก่เด็กและหญิงม่าย ส่วนการแตะต้องคนโรคเรื้อนของพระเยซูเจ้า ก็สื่อถึงความกล้าหาญและความมีเมตตา หลักคำสอนที่ปรากฏจากเหตุการณ์เหล่านี้ในภารกิจของพระเยซูเจ้า คือรักและเมตตาทุกคน ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ผู้ด้อยโอกาสที่พระเยซูเจ้าใส่ใจ ได้แก่เด็กกำพร้าและคนพิการ ในเหตุการณ์เลี้ยงคน ห้าพัน คน ที่พระเยซูเจ้าได้เทศสอนที่ภูเขานะครับ สะท้อนถึงคุณธรรมใด ก็คือความห่วงใยและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การกระทำของพระเยซูเจ้าในสิ่งต่างๆมากมาย แสดงถึงการกระทำจริงจัง ความรัก และการให้อภัย หากเราจะปฏิบัติตามแบบอย่างพระเยซูในยุคนี้ เราจะทำได้ด้วยการช่วยเหลือและให้เกียรติกับทุกคน แม้เขาแตกต่างจากเรา อันนี้ก็เป็นการนำมาสรุปนะครับ ในเรื่องของพระเยซูเจ้ากับคนยากจน ซึ่งจะเห็นว่าพระเยซูเจ้าได้กระทำในการที่จะอยู่กับคนยากจนนี้ด้วยความรัก ด้วยการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ด้วยการแบ่งปัน ด้วยการไม่แบ่งแยก เห็นคนทุกคนมีความหมายนะครับ และพระองค์ก็ให้ความสำคัญอย่างมากกับเด็ก หญิงม่าย คนเจ็บป่วยนะครับ ด้วยการเป็นโรคต่างๆ เช่น โรคเรื้อน คนพิการ แล้วก็การที่พระองค์ได้เลี้ยงอาหารนะครับ คน ห้าพัน คน จากที่การมาฟังพระองค์เทศสอนนะครับ ก็แสดงถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ เห็นว่าเอ่อเขามาฟังพระองค์แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าพระองค์เทศสอนจบแล้ว ก็ปล่อยให้กลับบ้านไปนะครับ แม้ว่าเขาจะฟังพระองค์อยู่นาน แต่พระองค์ก็ยังทรงเป็นห่วงว่าเขาเหล่านั้นอาจจะหิวนะครับ พระองค์ก็จึงได้ทำอัศจรรย์หรืออภินิหารนะครับ เสกนะครับ ขนมปังห้าก้อนแล้วก็ปลาห้าตัวนะครับ ได้อาหารจำนวนมากมายมาเลี้ยงคนเหล่านั้นนะครับ และในที่สุดคือพระองค์ก็อยากสอนให้เราได้รู้จักนะครับ ในการกระทำสิ่งต่างๆนะครับ ด้วยการให้ความช่วยเหลือนะครับ กับผู้คนที่อยู่รอบข้างเรานะครับ ส่วนในหน่วยที่สามนะครับ ข้อความเชื่อเกี่ยวกับพระนางมารี ผู้แจ้งข่าวการบังเกิดนะครับของพระเยซูเจ้าแก่พระนางมารี นั่นคือทูตสวรรค์กาเบรียล พระเยซูเจ้าทรงบังเกิดโดยอำนาจของพระจิตเจ้า การตอบรับของพระนางมารีนะครับจากทูตสวรรค์ สะท้อนถึงคุณธรรมในเรื่องของความถ่อมตนและความเชื่อ เหตุการณ์ที่พระนางมารีเลี้ยงดูพระเยซูในวัยเยาว์นะครับ ได้สอนให้เราเห็นถึงความรักและความรับผิดชอบในฐานะมารดาหรือแม่ของพระนางมารี ส่วนในเหตุการณ์ที่งานเลี้ยงนะครับ ในงานแต่งงานที่เมืองคานา แสดงถึงบทบาทของพระนางมารีที่เป็นผู้ชี้นำให้คนอื่นวางใจในพระเยซูเจ้า ซึ่งในเหตุการณ์นั้นพระเยซูเจ้าได้ทำอัศจรรย์เป็นครั้งแรกนะครับ ด้วยการเสกน้ำเปล่าให้เป็นเหล้าองุ่นในงานแต่งงาน พระเยซูเจ้าทำนะครับ เพราะการบอกกล่าวของพระนางมารีหรือแม่ของพระองค์ คำพูดตอนนั้นนะครับของพระนางมารีก็คือได้บอกกับทาสหรือคนรับใช้ว่าเยซูท่านจะให้ทำสิ่งใดก็จงทำตามนั้นนะครับ พระนางมารีก็คือได้บอกให้คนรับใช้นะครับ พระเยซูเจ้าก็ได้บอกให้คนรับใช้เนี่ยตักน้ำเปล่าใส่ตุ่มแล้วก็ปิดฝานะครับ แล้วพระองค์ก็ทรงพูดออกมานะครับ หรือแค่พระองค์ทรงนึกนะครับ ก็เปลี่ยนจากน้ำเปล่านั้นกลายมาเป็นเหล้าองุ่น แสดงให้เห็นถึงการเป็นพระเจ้าของพระเยซูที่พระองค์ทรงแสดงนะครับ อิทธิฤทธิ์อัศจรรย์สิ่งวิเศษนะครับ เป็นภาษาคำพูดง่ายๆนะครับ เพื่อให้นักเรียนเกิดความเข้าใจพระนางมารีนะครับ แสดงถึงความมั่นคงในความรักและความศรัทธาในเมื่อพระเยซูเจ้าทรงถูกเบียดเบียนและตายบนไม้กางเขน พระนางมารีเป็นแบบอย่างของคริสตชน เพราะความเชื่อและความรักมั่นคงในพระเจ้า สิ่งที่เราควรเลียนแบบมากที่สุดในชีวิตคริสตชนตามแบบอย่างพระนางมารีคือ การเชื่อฟังพระเจ้า แม้ไม่เข้าใจทั้งหมด สำหรับชีวิตคริสตชนนะครับ พระนางมารีเป็นต้นแบบแห่งความเชื่อ เพราะการตอบรับพระประสงค์ของพระเจ้า งานที่ยากและไม่เข้าใจทั้งหมดควรทำอย่างไรตามแบบอย่างพระนางมารี ก็ทำได้ด้วยความเชื่อและพยายามนะครับที่จะเรียนรู้ เมื่อต้องตัดสินใจในเรื่องยากๆ เราควรทำอย่างไร วางใจในพระเจ้าและเลือกสิ่งที่ดีงาม เมื่อเผชิญกับสิ่งที่ไม่แน่ใจ แต่เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เราก็ควรทำ ลองทำด้วยความวางใจในพระเจ้า เหมือนพระนางมารีหรือแม่พระ และนี่นะครับก็เป็นการสรุปนะครับ เนื้อหานะครับ ที่นักเรียน ได้ รับฟังกันไปนี้นะครับ ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับว่าพระนางมารีเป็นแบบอย่างนะครับของการเชื่อฟังและการวางใจในพระเจ้า เพราะพระนางมีความสุภาพเชื่อฟังพระเจ้า เราเรียนรู้เรื่องใดบ้างจากการเรียนในเรื่องข้อความเชื่อเกี่ยวกับพระนางมารี ก็ได้เรียนรู้ว่าพระนางมารีมีความเชื่อความวางใจในพระเจ้า ความประทับใจในด้านต่างๆของพระนางมารีนะครับ ครูขอยกตัวอย่างเช่น พระนางมารีมีเอ่อมีความมีเมตตา มีความสุภาพอ่อนโยน ความรัก ความศรัทธาการเชื่อในพระเจ้า ความอ่อนน้อมถ่อมตน ทั้งหมดก็เป็นการสรุปนะครับ อย่างที่ครูพูดไปนะครับ ในข้างต้น และถ้านักเรียนรับฟังแล้วนะครับ ยังจดจำไม่ได้ หรือต้องการจะรับฟังเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นเนี่ย ติดตามนะครับ คลิปการสรุปเนื้อหาในการเรียนในหน่วยที่สองนะครับ พระเยซูเจ้ากับคนยากจน และในหน่วยที่สี่ ข้อความเชื่อเกี่ยวกับพระนางมารีได้ทางช่องของครูนะครับ Pattanan 21 ทาง YouTube สำหรับการเรียนในครั้งนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ ไว้พบกับครูได้ใหม่ในการเรียนในครั้งต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรนักเรียนทุกคนนะครับ